ที่ผมครับนี่ โอ้ อยู่ที่เวสต์มุมไบนะครับ ว้าว แล้วเราจะกิน เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วแหละมาครับเราจะมาดูกันนะครับอันนี้ทำจากอะไรนะครับเขาเรียกว่าซูจีเดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลยวันนี้มา หมุนแล้วครับ ขั้นตอนแรกเช็ดกระทะนะครับเช็ดกันไปนี่ครับมือร้อนๆนี่คือ นี่ร้อนนะแต่เอามือลงไปอย่างนี้เลยว้าว ไม่ดักไม่ดักก็คือ wheat flour นะครับครับ เนี่ยแหละครับเป็นแป้งเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับรอดูลีลา ของพี่ว้าว ที่
Ghee in Hindi.
เนย ghee ghee เพาะปักปักสามทีแล้วลงไป โอ้ย
Seed oil, seed oil.
ชีส
Yeah.
เขาเรียกว่า ชีส oil แล้วก็เอาแป้งปุ๊บ นี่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 โอ้โหสุดยอด ยอด นี่ครับและนวดนวด นวด ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ปึ๊บ แล้วคุณดูลีลา ที่มุมไบเวสต์มุมไบ ถนนมาฮิมสตรีทนะครับและนวดครับปกตินวดมีคนมาดูเยอะงี้ป่ะไม่รู้แต่วันนี้นวดคนดูเพียบปั๊บปั๊บปึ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 ๊บเอ๊ที่ผมครับนี่ โป๊ก โป๊กโป๊กโป๊กนี่ครับ สิ่งที่ผมพามาดูที่มุมไบประเทศอินเดียหรือว่าบอมเบย์นะครับเวสต์มุมไบ มาฮิมสตรีทมาครับขนมอะไรมาดูกันนี่ โป๊กครับ
खुद बना रहा है, वो खुद बना रहा है, उसको बनाने नहीं लगाया। तो मैंने इसको मैंने पहले ऑफर दिया था तू बना, मैं जो भी पैसा दूंगा, तो ये बोला नहीं मैं आधे घंटे के बाद बनाऊंगा, मेरा है।
ว้าว
वो बाद में आएंगे है ना।
ผม ลง ลง เว้ยอ่านี่ครับไปทั้งแขนครับนี่รึม ไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ใครเคยเห็นบ้างบอกเอิร์ธสดชื่นทีใครไม่เคยเห็นบอกเอิร์ธสดชื่นทีครับเขามาดูหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกดูทีว่าตอนนี้ประเทศไทยกี่โมงแล้วนะครับตอนนี้ที่อินเดีย อ่า ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะช้ากว่าที่ไทยนะครับ ลงครับแล้ว
नहीं नहीं मुंबई में बहुत जगह का देख रहे हो अगले को वो जो
ครับมาครับ
ये है ना, ये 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 काले है ना, ये मेन है।
แล้ว ก็ดีครับจังหวะพลิก
बाकी सब अरे ये नहीं क्या
อารมณ์แบบโรตียักษ์นะครับแต่ไม่ได้กินเป็นแผ่นๆแบบนี้เขากินยังไงต่อเดี๋ยวดูกันนะครับ
ทอดไปทีละส่วนนะ
เราจะทอดไปไปทีละส่วนคือเอาเอาส่วนที่ให้สุกอ่ะหรือว่าที่โดนน้ำมันอ่ะ
तुम लोग कहाँ से आए?
หมุนไป หมุนไปทีละส่วนแบบนี้ครับ
मुंबई के तो है नहीं तुम लोग। कहाँ से आए?
นี่ก็จะสุกอย่างเงี้ย
कहाँ है
เห็นปะ
या
Fry pan
तवा।
in นี่ตะวะเรียกว่าตะวะแล้วเขาก็จะเอาแป้งเนี่ยครับไปทอดลงไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับอ๋อ โอ้ nice to meet you แล้วเราจะกินยอดหอมเลย Look so good แล้วเขาทอดแบบไปทีละชิ้นทีละส่วนทีละส่วนจนแบบเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วแหละแบบเนี้ยแล้วเขาปุ๊บแล้วก็เฮ้ว้าวมาครับเราจะมาดูกันนะครับอันนี้ทำจากอะไรนะครับ
हाँ, see, this is a suji,
ซูจี
yeah, with sugar.
ก็มีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีที่ตรงนี้เขาเรียกว่าซูจี
Suji, suji. What do you call?
ซูจี
Yeah, this is the color of coconut.
coconut นะครับ
Yeah.
Papaya.
เป็นเป็นเป็นมะพร้าว
เป็นมะพร้าวขูด
papaya
Papaya. Yo papaya, yo coconut.
This is a coconut.
อันนี้คือ
อ๋อ นี่เป็นมะม่วง
มะละกอไม่ไม่
Yeah.
papaya สีเหลืองแล้วก็ coconut ข้างล่างคือซูจีซูจีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรมาครับลองดูนะครับเค็มๆหวานๆ fifty รูปี fifty รูปียี่สิบห้าบาทวิธีการเขาก็จะเอาลูกตุ้มเหล็กมาเนี่ยครับสองร้อยห้าสิบกรัมเอามาชั่งตรงนี้แล้วก็ชั่งอันนี้คือแป้งที่เราทำมานี่ครับแล้วก็มา
अबे ऊपर वाला ही लेना बे।
หมุนแบบนี้สองร้อยห้าสิบกรัมก็ห้าสิบบาทไอ้ยี่สิบห้าบาทซูจีลงไปฟึ่มอ๋อ coconut this
भैया।
papaya มะละกอนะครับมะละกอนะครับ thank you thank you เดี๋ยวผมจะชิมนะครับอักราอักรานะครับ เขาก็ห่อมาเป็นแบบนี้เลยอัก
Halwa, halwa paratha.
ฮา
Halwa paratha.
ฮาโลวาพะ
Paratha.
ฮาโลวาพาราดา
Yes.
ฮาโลวาพาราดานี่คือขนมของประเทศอินเดียนะครับก็เป็นแป้งนะครับดูต้องนาน
No, not like this.
<laughs> เอากินยังไงผมก็แล้วจะกินผมจะกัดไปแล้ว
See, see, we have to cut this the small one and take like this.
อ๋ อ จิ้ม
Okay?
โอเค no
No.
<laughs> จิ้มนะครับเอามาจิ้มแบบนี้ครับแล้วงี้โอเค นี่ครับ ฮาโลวาพาราดาลงท้องครับ คือ แป้งโรตี ที่คุณเอาไปจิ้มกับมะพร้าวอ่ะแต่ คือความหวานมะพร้าวเอาไปผัดกับน้ำตาลมีมะละกงมะละกอกินกับแป้งนะครับแล้วไปโดนตรงนี้ โอเค อืม
बहुत मस्त है।
เฮ้ โอเค สดชื่นแกรี่
हाँ
แกรี่
हाँ.
คุณมาดูกันมะม่วงในอินเดียในเวสต์มุมไบเป็นสีแดงมะม่วงแดง
Good, good, good.
เราจะมาปอกนะครับว่าครับ โอเค
Hundred rupees.
อันเดียวโอเค
อ้าวมันไม่แดงนี่
ผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสีแดง โอเค เราจะลองปอกดูทำให้ดูเลยแล้วก็มาคลุกแบบนี้เหรอ โอ้นี่คือวิธีการนะครับมาอยากรู้ว่าทำไมมันแดงผมถ่ายให้ดูเลย
เขาถ่ายไหม
red powder
Yes.
อ่าแล้วเขาก็จะใส่ผงสีแดงซอ
शक्कर.
ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเขาก็จะคลุกแบบนี้เอาคลุกไปครับคลุกไปคลุกไปนี่ครับ เราเห็นแล้ว แล้วก็จะได้เป็นนะครับ
Okay, give to everyone. See.
โอ
ว้าว
้
โอ้ หอมนะครับ โอ้โห What spicy
दो मिनट रुकना.
เดี๋ยวเขาจะทำอันนี้ให้ดูอีกนะครับแบบ spicy มาลองดูครับ What
Turmeric, turmeric powder, turmeric powder.
ก็คือผงขมิ้นครับ Red chili powder ก็พริกป่น
Chili, red chili powder. Yeah.
นะครับเป็นพริกนะครับลงไปครับในนี้
And
What What
red color, red color. Yeah.
ก็ใส่ผงสีลงไปแล้วเขย่าแบบนี้จะได้เป็นมะม่วง spicy เอาแล้วไงแล้ว วันนี้นะครับใครดูอยู่หัวใจหนึ่งดวงนะครับ ประเทศไทยกี่โมง วันนี้เอิร์ธสดชื่นอยู่มุมไบหรือว่าบอมเบย์มาฮิม street food ครับ เสร็จแล้วว้าว นี่ครับแบบมะม่วงแบบ spicy ก็คือว่าเหมือนมะม่วงโรยพริกเกลือบ้านเรา How much?
One hundred.
One hundred รูปีประมาณ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงหวานกับมะม่วง chilli อ้าวไปไหนอะเอ้าไม่เอาตังค์นะครับ เขาไม่เก็บตังค์เรา
Money, money, money.
อ๋อเขาจะย้ายไปเรื่อยๆนะครับ moving to your side โอเค ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับ จะไปแล้ว โอเค เขาจะเข็นขายแบบนี้นะครับ ไปรอบ
This is a COVID fruit.
ๆกา
Yeah, it's called COVID.
กาวิท กาวิทก็คือมะขวิดบ้านเรานี่แหละ ประมาณ สิบห้า บาท สิบห้า บาท ประมาณลูกสิบห้า บาท โอเค โอเค ครับวันโอเค นี่จะลองชิมนะครับ คือมะม่วงแดงนะครับ เป็นมะม่วง sweet นะครับ โอ้โห good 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 โอเค ลองชิมนะครับ เขาบอก good นะครับ มะม่วงแดงหรือว่า sweet curry
Yeah, sweet curry.
sweet curry ลงท้องครับ
Okay, okay, good.
เปรี้ยวๆหวานๆ good กินได้แล้วกินได้แล้ว
ปาก
red lip
Good, good, good.
Good good sweet curry ว้าว ผมเพิ่งรู้ว่า sweet curry นี่เอาไว้ทางนี้ แล้วก็จะแดงอย่างนี้
अबे तेरे मुंह का उसको
ว้าว ว้าว
ปากแดงเลยอะ
แล้วเมนูนี้นะครับ กินแล้วปากแดงทุกคน ดูดูสดชื่น ก็คือว่าจะเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้คือ spicy one แบ่งกันนะครับ อันนี้ครับคุณมาใกล้ๆ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วผมจะให้ลองกัน ลองกัน โอเคมา
India, India, India. My, Mahim good.
โอเค มาฮิม
Mahim good.
spicy curry นะครับลงท้องครับว้าวมาซาลามีรสชาติเค็มเผ็ด
Yeah.
แล้วก็มีกลิ่นมาซาลา
ชินมา
ใส่พริก ใส่มาซาล่า ใส่เกลือ ก็เผ็ดๆเค็มๆอ๋อเขาบอกว่าใส่พริกด้วย
लाल लाल मिर्ची.
ตากล้องทำหน้าอย่างเงี้ย โอเค
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
Okay, लाल लाल मिर्ची.
โอเค thank you สดชื่น สดชื่น